อาหารคลีนพลังม้าฮี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการอาหารคลีนพลังม้าอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเทรนเนอร์แก๊ปจาก Better Fitness นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำสลัดโรลกันนะครับ วัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะครับ เชิญชมด้านล่างนี้เลยครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับสำหรับการทำสลัดโรลนะครับผม โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราหยิบแป้งขึ้นมานะครับ ผมใช้แป้งนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม เราจะเอาลงไปแช่น้ำนะครับผมนี่นะครับ ลงไปแช่น้ำนะครับ ประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะครับผมนี่นะฟึบนะครับผม ค้างไว้สักครู่นิดนึงนะครับผม ให้แป้งของเราเนี่ยมันเริ่มอ่อนตัวนะครับผม ดูนะครับ อย่า เอาขึ้นมาเร็วนะครับ เพราะเดี๋ยวแป้งมันจะแข็งจนเกินไปนะครับผมนี่นะครับ ก็ อันนี้น่าจะได้เข้าที่แล้วนะครับดูนะครับผม นี่มาดูด้านใกล้กันชื่อนี่นะครับ แป้งนี้ของเรานะครับ จะประมาณนี้นะครับผม หลังจากขึ้นมานะครับ เราก็เอามาวางนะครับผมนี่นะ เป็นนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราหยิบใช้เป็นผัก ผักนะครับผมผักกรีนโอ๊กของเรานะครับผมวางลงไปเลยครับ อันนี้ถ้าแบบต้นมันใหญ่ไปเราก็ใช้นะครับ หั่นนิดนึงนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคนะครับปึ๊บนี่วางลงไปนะครับผม ปึ๊บขั้นตอนแรกนะครับผมปึ๊บเราจับแล้วก็ม้วนก่อนนะครับผมปึ๊บอย่างนี้นะ ปึ๊บค่อยๆม้วนนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราหยิบปูอัดนะครับผมใช้ปูอัดนะครับ วางทับต่อกันเลยนะครับผมปึ๊บม้วน เข้ามาอีกทบหนึ่งครับ จากนั้นเราใช้เป็นตัวของแครอทนะครับผมแครอทนะ แล้วก็ตัวของแตงกวานะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวชิ้นของสลัดโรลของเราเนี่ยมันจะใหญ่จนเกินไปนะครับผม ต่อมานะครับ ใช้ตรงอกไก่สับของเรานะครับผมที่เราสับแล้วก็ฉีกไว้นะครับนี่ครับ วางทับลงไปเลยปึ๊บ ปิดท้ายด้วยแฮมนะครับผมแฮมนะครับปึ๊บแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับผมปึ๊บครึ่งหนึ่งโอเคปึ๊บวางปิดท้ายปึ๊บแล้วก็ม้วนทับลงไปนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นชิ้นแรกของเรานะครับผมก็จะสังเกตนะครับว่าผมจะทำเป็นสลัดโรลนะครับเป็น size big เลยนะครับผมว่าอัดแน่นไปด้วยพลังงานเยอะเลยนะครับผมมีทั้งอกไก่แฮมนะครับแล้วก็ปูอัดรวมถึงผักด้วยนะครับผมจะเป็นผัก green oak นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของเป็น แตงกวานะครับผมแล้วก็แครอทแล้วก็เราได้ carb จากตัวของ แป้งนะครับผมอันนี้ก็จะครบห้าหมู่เลยนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มกันนะครับผมน้ำจิ้มน้ำสลัดของเรานะครับว่าเราจะไปกินกับอะไรนะครับผม โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับสลัดโรลสไตล์ครัวพลังม้านะครับผมก็อันนี้นะเราทำเราทำกันเองนะครับผมซึ่งแบบสามารถใส่ปริมาณที่มันเยอะ ได้เลยนะครับผมดูนะครับสลัดโรลของผมนะครับนี่มองเผินๆนะครับอาจจะหมึกอาจจะเหมือนหมึกไส้แตกนะครับผมแต่จริงๆคือสลัดโรลนะครับเป็นแป้ง ข้าวไรเบอรี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจิ้มกับตัวของน้ำสลัดของเราจะเป็นมายองเนสไขมันต่ำนะครับผมนี่นะเดี๋ยวดูนะครับ สลัดโรลนะไม่ใช่หมึกไส้แตกปึ๊บจิ้มลงไปเลยปึ๊บอ่าอย่างนี้เราลองชิมกันโอ้โห
ทำอย่างเงี้ยมันจะอร่อย
อื้อหือ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Better นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับครัวพลังม้า อี พี ต่อไปนะครับเพราะไม่ใช่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง Better แล้วเจอกันครับผม